สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมีคลิปมาบอกหรือ มาแนะนำนะครับ วิธีการ เอ่อ ลับ ของ กรรไกรเนี่ยนะครับ ของใช้ในบ้านเรานะครับ คือนี่ มันไม่เข้านะครับ กรรไกรไม่เข้า ลับยังไงถึงจะเข้านะครับ แล้วก็วันนี้จะมาบอกวิธีการ ลับคมกรรไกรให้เข้านะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นกรรไกร ที่ใช้นะครับ ใครที่ มีอยู่ที่บ้านแล้วใช้แล้วมัน มันไม่คมนะครับ วันนี้ก็จะบอกมาบอกวิธีนะครับ การลับกรรไกรแบบ ง่ายๆเลยนะครับ คือทำ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ก็จะได้กรรไกรที่ คมกลับมาแบบซื้อใหม่เลยนะครับ แบบซื้อใหม่เลย โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเสียเงินซื้อมาใหม่เลยครับ คือจะมีวิธีการทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมารอตาม ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ดูใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ดูใน Facebook ก็ อย่าลืม กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ มีอะไรแนะนำกันมาอีกก็ ขอกันมาได้นะครับ เดี๋ยวจะทำวิธีการต่างๆ ให้ พี่น้องแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube ได้ดูนะครับผม โอเคครับ นี่นะครับผมจะมาลองตัดกัน ลองกรรไกรเลยนะครับ มันก็ไม่ค่อยเข้าเหมือนที่เราเคยซื้อมา โดยผมกรรไกรจะเอาไว้ตัดกันกระแทกนะครับ นี่ครับ ดึงก็ไม่อยากจะไปแล้วครับครับ ทุกทีจะถ้าดึงไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ มันก็จะปื้อไปเลยนะครับ นี่ครับ ไม่เข้าเลยนะครับ เพราะว่าเราตัดกันกระแทกตรงของให้ลูกค้าอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เราต้องใช้ความรวดเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ดึงไม่ไปเลยนะครับตัวนี้ เราจะ ลองดูสีแดงนะครับผม ว่ามันจะเข้าไหมครับ นี่ก็ดึงไม่อยากจะไปแล้วนะครับ นี่ครับ ตัดไม่ออกเลยครับ ตัดไม่เข้าเลยนะครับ แล้ววิธีการของผมก็จะใช้ ขวดนะครับ ขวดจะเป็นขวดเหล้าขวดเบียร์ขวด เอ่อโซดาขวดสปอนเซอร์ขวด เอ็ม ร้อย หรือว่าขวดอะไรต่างๆนี่นะครับ เราก็ จะมาลับคม กรรไกรด้วย ขวดกันนะครับ ว่ามันจะเข้ากลับมาเหมือนเดิมไหมนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราก็ทำอย่างนี้นะครับ จับขวดขึ้นมา แล้วก็ทำอย่างนี้ครับผม นี่นะครับ เป็นการลับคมนะครับ นี่ครับ การลับคมกรรไกรนะครับ ทำประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ ประมาณสักหนึ่งนาทีก็ ก็หยุดแล้วก็ ลองตัดดูนะครับ ว่ามันจะได้ตาม ที่เราต้องการไหมคมกรรไกร มันจะเข้าตามที่เราอยากให้มัน เข้าคมจริงๆไหมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ทำประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับผม นะครับ ทำไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ลองเอามือ ขูดๆดูนะครับ นะครับ เริ่มกลับมาแล้วนะครับ โอเคครับ มาลองดูกันครับว่าจะตัดได้ไหม โอ้ คม คมมากครับ ท่านผู้ชมครับ ดูครับ กลับมาคมอีกเหมือนเดิมแล้วนะครับผม นะครับ อืม ได้ผลจริงๆนะครับ มาลองตัดกันกระแทกดูนะครับ มันจะได้ผลไหมนะครับ เวลาเราตัดเราก็จะดึงนี้ไปเลยนะครับ โอ้ ได้จริงๆครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เข้าเลยครับ นะครับ ก็ตัดกันกระแทกส่งของนะครับ ก็จะได้ รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผม ครับ โอ้ เข้าจริงครับพี่น้อง เอาไปลองใช้ได้นะครับ เราไม่ต้องเสียเงินซื้อ หินฝนมีดเลยนะครับ หินฝนมีดคือที่ลับมีดนะครับ ผมมาลองตัวนี้ดูนะครับ สีแดงเข้าแล้วนะครับ ตัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผ่านแล้วนะครับ ถือว่าคมกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครอยากให้มันเข้ามากกว่าเดิมเราก็ทำไปนานๆเลยนะครับ เนี่ยครับ คมมันก็จะเริ่มกลับมานะครับ เนี่ย คมก็จะเริ่มกลับมานะครับ อืม เดี๋ยวจะลองสีเขียวดูนะครับ ลองทำสีเขียวดูนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน ซื้อหินลับมีดเลยนะครับผม ก็หินก็ หินเพชรก็ราคาแพงนะครับ หินลับมีดนะครับ ก็ตามยี่ห้อตามนั่นแหละครับ หรือถ้าใครอยากจะซื้อมาก็ดีนะครับ เดี๋ยว ถ้าเป็นรับหินลับมีดเดี๋ยวผมจะสอนไปอีกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ วิธีการลับจะลับยังไงนะครับ เดี๋ยวลองทำตัวนี้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ลับไปเลยครับ ประมาณสักหนึ่งนาทีครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆเลยครับ หลายคนสงสัยเป็น ได้เฉพาะขวดสปอนเซอร์อย่างเดียวใช่ไหมครับ ก็ได้ทุกขวดเลยนะครับ ที่เป็นขวดแก้วนะครับ จะเป็นขวดโซดา ขวดเบียร์ ขวดเอ็มร้อย ขวดอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตัวผม มีแต่ขวดสปอนเซอร์ครับ ก็เลยเอามาทำบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ คลิปนี้ นะครับทำไปเลยครับ นานพอสมควรแล้วเราก็พอนะครับ เรามาลองตัดดูนะครับ ว่าจะได้ไหม ได้นะครับ โอเคครับคมก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ครับ ได้นะครับ โอเคนะครับ โอ้เข้าจริงๆครับพี่น้องครับ มาลองตัดตัวนี้ดูนะครับมันจะเข้าไหมนะครับ โอ้ได้อยู่นะครับ ดีกว่าไปซื้อใหม่นะครับอย่าทิ้งนะครับกรรไกรเก่าๆ ที่สนิมเขอะขะนะครับที่ใช้งานมาแล้วก็ ก็สามารถนำมาทำแบบผมก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ นะผมจะตัดให้ดูอีกนะครับ โดยปกติผมก็จะใช้กรรไกรนะครับการตัดส่ง เอ่อตัดห่อกันกระแทกส่งของให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ โอ้ได้อยู่ครับ นะครับ ปกติดึงอย่างนี้ไม่ขาดเลยนะครับ ดึงอย่างนี้ไม่ขาดเลยอันนี้ได้นะครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ นะครับ ได้อยู่ครับถึงจะเป็นกรรไกรที่ไม่มียี่ห้อนะครับส่วนตัวนี้ก็มียี่ห้อนะครับมียี่ห้อก็ยี่ห้อดังนะครับ แต่ใช้นานๆไปมันก็ มันก็จะสึกหรอตามอายุมันนะครับแล้วก็มาทำ ที่ลับมีดแบบ ทำง่ายๆเลยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับใครที่อยากจะเอาไปทำตามก็เอาไปทำตามได้นะครับผม ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ กดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ